โอเคครับก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดอย่างทางด้านของอีเวนต์อ่าเหล่าตัวละครสุดเก่งเหรอครับนะอ่าเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน มาเป็นแพ็คอะไรวะ น่าจะเป็นแพ็คสองร้อยนะครับนะอ่า อ่าใช่จริงๆด้วยเนาะเป็นทางด้านของ อีโว อีโวสีกรานดีเนาะสีการดี อ่าแล้วก็มีนะครับเนาะอัปเดตใหม่แพ็กการ์ดตัวละครสุดเก่งเนาะก็จะจำหน่ายนะครับไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่เนาะ เหมือนว่าจะเป็นตั๋วจำหน่ายจำกัดนะครับนะแล้วก็เป็นแบบอ่าเหมือนเป็นตัวละคร มีโอกาสได้รับตัวละครในตำนานและเพชร เหมือนมันจะขายตัวละครแล้วก็แถมเพชรให้ด้วยอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเนาะแล้วก็มีแพ็กเติมเงินนะครับนะคิดว่าเป็นแพ็กเติมเงินสามวันเนาะได้ทางด้านของอ่าปืนหมัดสวิช จดหมายวิญญาณหมวกหุ่นไล่กาแปนเทลพอตเนาะแล้วก็เป็นทางด้านของยุนหลังนะครับเนาะเป็นสามวันเนาะมันเขียนด้านล่างอยู่นะ โอเคครับทั้งหมดทั้งมวลรอบนี้ก็มาทั้งหมดสี่ตัวเนาะเป็นทางด้านของสีการดีอีโวจินนี่ เอ้ยเดี๋ยวพูดผิดนะเป็นอีโวสีการดีนะครับนะ อีโวจินนี่แล้วก็เป็นทางด้านของอีโว ควีนเอ้ยอีโวสวิต จีเอลแล้วก็เป็นทางด้านของอีโวเกลด้านะครับนะ วิธีการตามหานะครับเนาะก็เก็บกาง กางเกงเอ้ยไม่ใช่เลยเสื้อแล้วก็เป็นกางเกงแล้วก็เป็นมงกุฎอย่างละสองชิ้นเพื่อแลกเป็น S หนึ่งชิ้นนะครับเนาะถ้าเกิดอย่างถ้าเกิด S สี่ชิ้นถ้ามี S สี่ชิ้นเนี่ยสามารถแลกเป็นทางด้าน Evo Chiel หรือทางด้าน Evo Gelda นะครับเนาะส่วนถ้าอยากได้ Evo สีการดีหรือ Evo เอ้ยเดี๋ยวนะถ้าอยากได้ Evo สีการดีเนี่ยต้องเก็บให้ครบห้าชิ้นนะครับเนาะ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ย Evo Jinny Evo Chiel หรือว่า Evo Gelda Gelda เนี่ยใช้แค่สี่ชิ้นนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันเลยดีกว่านะครับนะ ความสามารถใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ตัวเองสี่สิบขังคุกศัตรูในแถวนะครับเนาะอ่าแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็เป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของเรานะครับเนาะก็จะโดนคูณสี่นั่นเองเนาะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดนก้อนคูณสี่เนาะ แล้วก็คือเป็นแบบว่าอารมณ์เหมือนอะไร เหมือนฝ่ายตรงข้ามตกเมืองเราปั๊บหกสิบห้ามันจะเพิ่มเข้ามาทางเป็นในรูปแบบของคูณสี่นั่นเองเนาะ เมื่อก่อสร้างโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปในแถวเมื่อจบ turn ติดตั้งกับดักสปริงแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark ก็เป็น land ผุดนะครับนะ ตัวนี้มันมาเป็นแบบ ยังไงอ่ะมันมันเหมือนไม่สุดสักทางนะเอาตรงๆนะคือเปอร์เซ็นต์มันแบบมันมาแบบ skill เยอะมากเลยนะแต่มันมาแบบยิบยิบย่อยๆอะไรแบบนี้นะอ่า แต่เราจะไม่ตัดสินก่อนเนาะอ่าแต่ว่าความสามารถเนี่ยมันก็ดีนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ขังคุกนะมันน้อยไปหน่อยนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะ ต้องลุ้นอยู่นะขนาดอะไรนะ อีโว อีโวมีเมียนที่ผมเล่นแม่งบางทีไม่ขังสามรอบก็มีนะ โคตรทุเรศเลย เปอร์เซ็นต์เกือบเจ็ดสิบแม่งไปขังสามรอบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือบอกเลยเกมไหนไม่อวยนะอาจจะไม่ได้เห็นเลยก็ได้นะ สไตล์การเล่นของตัวนี้น่าจะเล่นเป็นทางด้านของอ่าคิดว่านะตัวนี้น่าจะเล่นคล้ายๆกับมีเมียนเพราะว่ามันต้องช้อนลงมานะแต่ว่าอ่า มันมีกับดักสปริงนะอันนี้ข้อดีนะข้อดีของมันก็คือมันมีกับดักสปริงให้เราแล้วก็คือถ้าเราไม่ถ้าเราแบบไม่มีจี้เนี่ยก็สามารถเล่นได้ในตัวเลยนะ เพราะมันสามารถใช้กับดักสปริงเนี่ยช้อนฝ่ายตรงข้ามมายังเมืองเราได้นะครับนะนั่นแหละคือข้อดีเนาะแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่า skill เนี่ยมัน จริงๆ skill มัน combo นะเออ skill มันค่อนข้าง combo เลยแหละแต่ว่าเสียอย่างเดียวครับอย่างเดียวจริงๆเลยเนาะคือ skill แรกเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์น้อยไปหน่อยเนาะ อ่าถ้าตัวนี้นะผมมองว่าก็น่าจะใส่เป็น หมัดสับเปลี่ยนเนาะมือหมัดสับเปลี่ยนแล้วก็เป็นยานแล้วก็หมวกเนาะ แค่นี้ก็น่าจะเอาอยู่แล้วนะอาจจะเป็นรองเท้าเหาะเหินอีกอันหนึ่งก็ได้เนาะ เพราะว่ามันมีกันวิกอยู่ในตัวแล้วเนาะคือแลนพุทห้าห้านะ โอเคครับนะ แล้วก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปดูดิ อ่าอีเวนต์ประจำสัปดาห์ อ๋อแล้วก็มีเหมืองทองด้วยนะครับเนาะเหมืองเอ้ยไม่ใช่เหมืองทองเลยขออภัย เป็นเหมืองเพชรนะครับเนาะเหมืองเพชรเปิดแล้วนะตอนนี้สามารถเข้าไปเอากันได้นะครับเนาะ อ่า มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะ กดไปที่ร้านค้ากดไปที่แพ็กเกจแล้วกดไปที่พิเศษเนาะ มีหนึ่งอ่ามีหนึ่งเหรียญสามสิบห้าบาทได้แพ็คสุดพิเศษห้าชิ้นคูณสองนะครับนะอ่าบวกห้าคูณสองอะไรนะ แล้วก็มีแพ็คเพิ่มเหรียญให้ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวนะขอดูก่อนเหมือนจะหมดแล้วเหรอ อ๋อนี่หรือเปล่าเนี่ยที่เขาหมายถึงอ่ะ เออไอตัวนี้หรือเปล่าวะ นี่หรือเปล่าวะไอสามสิบไอสามสิบสามสิบเหรียญสองร้อยแพ็กเกจเออสองร้อยชิ้นนะครับนะ มันจะให้เป็นทางด้านของแพ็กการ์ดตัวละครสุดเก่งนะครับแล้วก็ แล้วก็อีก หนึ่งพัน เพชรเนาะโดยในนั้นก็จะมีมันจะเป็นเหมือนจะเป็นการสุ่มเนาะว่าเออมีตำนานกรตำนานเอว่าตำนานลากอนตำนานเอลโลนี่ตำนานซาโฮหรือว่าตำนานยุนหลังนะครับนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเวลารอบที่จำหน่ายเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้แหละนะ โอเคครับนะทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่าอ่าโอ้ยเฮียกดผิด เดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราตัดไปเลยดีกว่านะ โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูที่อัตราการสุ่มนะเหมือนมันจะล็อกทางนั้นของมงกุฎนะครับเนาะอยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เสื้ออยู่ที่ห้าสิบเก้า กางเกงอยู่ที่สามสิบเจ็ดนะครับนะโอเค ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้เนาะอีเวนต์นี้มันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะ แบบไม่มีจริงๆนะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนาะเพราะมันไม่มีอะไรเลย ที่ทำให้ผมสนใจเนาะ มันเป็นความสามารถเก่าเอามายำนะพูดง่ายๆเวนนี้เนาะก็ขอสรุปนะเวนนี้เนี่ยถ้าพูดพูดเล่นถ้าเป็นไปได้ก็ขอแนะนำให้ข้ามครับนะอ่าด้วยความที่ว่าตัวมันเนี่ยอ่าเป็นการเอา skill เก่าๆมายำรวมกันเนาะ skill แทบไม่มีอะไรเลยอะนะ เป็นการเอามายำรวมกันมากกว่าเนาะจะเห็นว่า skill เนี่ยมันเหมือนเป็น skill เก่าๆแล้วก็แบบเอามาผสมมั่วๆกันหมดเลยนะแต่ว่ามันก็ combo กันได้อยู่บ้างเลยนะ เออผมแนะนำว่าข้ามไปเหมือนเดิมอะไรเนาะเพราะว่าตัวละครไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเดือนอีกไม่กี่วันก็จะเป็นเดือนหน้าแล้วนะแนะนำว่าให้รอรอเป็นเดือนหน้าแล้วเอาเป็นทางด้านของตัวละครประจำเดือนจะ work กว่าเนาะแนะนำว่าให้เก็บเพชรไว้จังหวะนั้นจะดีกว่านะครับนะโอเคครับวันนี้ก็ข้ามได้ก็ข้ามเนาะแต่ถ้าเกิดใครจะสุ่มก็ขอให้พ้นให้โชคดีเนาะปิดไม่ปิดยังไงหรือว่าคิดเห็นว่าตัวนี้มันโหดไม่โหดยังไงเนี่ยก็มาแชร์กันได้นะครับนะสำหรับวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยววันอาทิตย์นี้น่าจะลงเกี่ยวกับเกมเศรษฐีสักคลิปนึงแหละแต่ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกไว้เดี๋ยวมาบอกอีกที <laughs> โอเคครับเจอกันเร็วๆนี้ครับบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์เด้อ